สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น vlog 1วัน มาดูกันว่า 1 วันของแม่หมวยทำอะไรบ้างนะคะ ในคลิปก็จะเป็นวันพระนะคะ เริ่มต้นที่6โมงเช้าแม่หมวยก็มาทำกับข้าวไปทำบุญนะคะวันนี้ลูกชายบอกว่าหนูขอไปทำบุญกับแม่ปลื้มใจมากๆเลยนะคะฝังให้น้องรู้จักรักธรรมะรู้จักการทำบุญใส่บาตรนะคะ
แม่ แม่ นะคะ
แต่ก็ไม่บังคับน้องจนเกินไปนะคะ ให้น้องทำหลังจากนั้นกลับมาถึงบ้าน8โมงครึ่งแม่หมวยก็มาทำความสะอาดหิ้งทำความสะอาดกรอบรูปมงคลนะคะ
เอง พระ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านนะคะก็จะเป็นภาพมงคลที่พี่สาวของแม่หมวยมาให้นะคะ
นะคะ นำ
พี่เจี๊ยบนะภาพที่สวยมากๆเลยค่ะทีไรหมวยก็ยังชอบทุกทีเลยชีวิตของหมวยก็มีผู้ใหญ่ใจดีในชีวิตเยอะมากเลยนะคะจากนั้นมีผู้ชายเอาดอกไม้มาให้แอบดีใจเขาบอกว่าเอามาไหว้พระนะคะพระแม่หมวยก็จะเปลี่ยนน้ำหิ้งพระแล้วก็ถวายดอกไม้พวงมาลัยนะ
เป็น ค่ะ ใน คะ ใจ ทุกวัน
จะทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะจากนั้นประมาณ9โมงครึ่งนะคะ
หลัง
แม่หมวยเกียร์ถ้วยชามบ้านเราทำกับข้าวกินเองก็อลังการแบบนี้ล่ะค่ะล้างถ้วยชามเสร็จแล้วก็มาเตรียมของทำก๋วยเตี๋ยวกันนะก๋วยเตี๋ยวของบ้านแม่หมวยก็จะแบบง่ายๆเลยของที่มีในตู้เย็นจะเป็นเล้งแล้วก็เป็นไก่นะคะปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ
ก็มานะคะ นะคะ ค่ะ
ไม่มีสูตรตายตัวนะชิมดูว่านัวก็คือจบค่ะแค่นั้นเอง
เรา
เพราะว่าเราทำทานกินเองเนาะทุกนาทีของแม่หมวยก็คือมีค่ามากๆเลยนะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็คือต้องเหนื่อยคูณ2 ว่าเจ้าตัวแสบก็คือหยุดด้วยค่ะจากตากผ้าเสร็จแล้วก็มาทำก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะทำเองทุกขั้นตอนนะคะ
นะคะ เพราะ หลัง เราจะ
คุณย่าน้องซันเดย์ก็จะมาช่วยนะแต่แม่หมวยมองว่าทำคนเดียวมันจะสะดวกกว่านะคะโชคดีที่เรามีผักชีที่บ้านนะคะ
นะ คะ
ผักของคุณย่านะไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวของแม่หมวยก็จะใส่ของที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดเดี๋ยววันนี้ลงทุนแค่150
ก็ ค่ะ นะคะ
บาทนะทุกคน ตัดภาพมาอีกทีก๋วยเตี๋ยวของแม่หมวยเรียบร้อยแล้วนะเส้นเล็กที่จริงใจต้องเป็นเส้นเล็กตาดอกบัวหรือสีเขียวเท่านั้นจ้า
นะคะ ตัวหนังสือ
สีสันน่าทานไหมคะ น้ำซุปก็คือนัวในช่วงที่จะได้นั่งพักก็เป็นช่วงเวลาที่มากินนี่แหละประมาณ
มาก ค่ะ
20 นาทีก็จะดูซีรีส์อะไรต่างๆ
ลี่
ที่เราอยากดูไปนะคะนี้ทุกคนก็คือได้กินกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยปู่จะไปทำงานนะคะ
วัน นะ
คุณปู่ก็จะไม่ได้ทานด้วยนะ หลังจากนั้นเหลือเวลานิดหน่อยแม่หมวยก็จะมานั่งตัดคลิปนะคะไปลงคลิปยาวต่อวัน2คลิปนะคะ
ก็จะ
ตารางชีวิตก็คือแน่นบอกแล้วทุกนาทีมีค่ามีความหมายเป็นงานเป็นเงินหมดเลยนะคะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าค่ะ
ค่ะ เราคะ
หลังจากนั้นประมาณเที่ยงก็ขอตัวไปนอนแล้วนะคะแรงไว้ค่ะภาพอีกที5โมงเย็นก็จะนำผ้าขาวมาแช่ว่าแม่หมวยจะซักผ้าขาวชุดนักเรียนลูกด้วยมือนะคะ
แรง ตัด หมวย นะ
ไม่ซักเครื่องนะจ๊ะต่อมาก็มาพับผ้านะคะ ที่ว่าซักไว้ตากไว้เมื่อเช้าจ้า พับผ้าเสร็จก็คือไปเตรียมอาหารให้คุณลูกและคุณสามีนะคะเมนูวันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดส้มตำเธอขอนั่งพักจิบกาแฟให้หายเหนื่อยก่อนอาหารเย็นวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ไม่ ฉัน ค่ะ
บอกแล้วค่ะว่าฉันไม่ว่างเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นนะคะ ใครบอกว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านสบายคนมาดูนี่จ้าสบายมากจากนั้นฉันก็จะขอตัวไปอาบน้ำน้ำเสร็จก็จะมาทานข้าวกันนะคะ
บาย หลัง ค่ะ
โอเค เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างกินข้าวเสร็จก็คือล้างชามเหมือนเดิมเลยค่ะจะได้ไม่ต้องแช่นะจากนั้นก็เอาขยะไปทิ้งค่ะ
ค่ะ หลัง
จะได้ไม่ต้องให้มันมีมดมาเจาะน่ารำคาญนะคะเอาใบกะเพรามาปลูกค่ะที่มันเหลือ
คะ
หลังจากนั้นก็ส่งลูกชายเข้านอนไม่ได้พักต่อเนื่องเลยทำงานประจำของเรานะ
เหลือ ค่ะ แล้วก็
บางคนบอกว่าฉันไม่มีงานทำนี่งานของฉันภาษาอังกฤษล้วนๆเลยว่างจากการทำงานประจำก็มาไลฟ์สดเปิดไพ่แล้วก็ไลฟ์ขายสินค้าทั้งหมดเช้ามาอีกทีก็ไปส่งลูกร้อยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ
ใช้ค่ะ เวลา หมด ค่ะ
สวัสดีค่ะ